การพัฒนาสื่อ เอ ไอ ประยุกต์ทางการศึกษา ร่วมกับแอปพลิเคชันห้องเรียนอัจฉริยะ ซีซอ วิชาสังคมศึกษาสคสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กลุ่มสาระการพัฒนาสังคม ผู้จัดทำนายสิทธิชัย วลิภากร ครูกศน.ตำบลหนองกระปุก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านลาด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเพชรบุรี การแบ่งช่วงเวลาและยุคสมัย ทางประวัติศาสตร์ยุคสมัยคือช่วงเวลากำหนดเพื่อเป็นเครื่องมือในการทำความเข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาในเวลาหนึ่ง ซึ่งถูกแบ่งเป็นสองสมัยคือสมัยก่อนประวัติศาสตร์และสมัยประวัติศาสตร์ สมัยก่อนประวัติศาสตร์มีสองยุคคือยุคหินและยุคโลหะ ยุคหินแบ่งเป็น หนึ่ง ยุคหินเก่า สอง ยุคหินกลาง สาม ยุคหินใหม่ ยุคโลหะแบ่งเป็น หนึ่ง ยุคสำริด สอง ยุคเหล็ก ยุคหินเก่าช่วงเวลา ห้าแสน ถึง หนึ่งหมื่น ปีก่อน เป็นยุคสมัยแรก ซึ่งมีวัฒนธรรมไม่ค่อยจะดีนักเป็นมนุษย์นีแอนเดอร์ทัลกะโหลกศีรษะแบนหน้าผากลาด เริ่มรู้จักศิลปะวาดภาพสัตว์บนผนังถ้ำ เริ่มมีพิธีฝังศพอาศัยอยู่ในถ้ำมีการเขียนภาพฝาผนังใช้เครื่องมือหินแบบหยาบๆ และอารยธรรมก็ไม่เจริญรุ่งเรือง ยุคหินกลางช่วงเวลา หนึ่งหมื่น ถึง หกพัน ปีก่อน เป็นช่วงเวลาระหว่างยุคหินเก่ากับยุคหินใหม่ มนุษย์ในช่วงเวลานี้เริ่มมีการนำวัสดุธรรมชาติมาใช้ประโยชน์ เช่นทำตะกร้าสานทำรถลาก และเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทำด้วยหิน ก็มีความประณีตมากขึ้น ตลอดจนรู้จักนำสุนัขมาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยง ยุคหินใหม่ ช่วงเวลา หกพัน ปีถึง สี่พัน ปีก่อน ยุคนี้เป็นยุคที่มีแหล่งโบราณคดีมากมาย ในทุกภูมิภาคของประเทศไทย เครื่องมือเครื่องใช้ที่พบคือเครื่องมือหิน ขัดลักษณะของเครื่องมือหิน ขัดมีหลายรูปแบบตามจุดมุ่งหมายการใช้งานเช่นขวานถักจักรสิ่ว ยุคโลหะช่วงเวลา สี่พัน ปีถึง สองพันห้าร้อย ปีก่อน ยุคนี้เป็นยุคที่มนุษย์รู้จักการหลอมโลหะ และนำโลหะมาหลอม เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ และอาวุธต่างๆ โดยยุคโลหะถูกแบ่งออกเป็นสองยุค คือ หนึ่ง ยุคสำริด สอง ยุคเหล็ก ยุคสำริดช่วงเวลา สี่พัน ถึง สองพันห้าร้อย ปีก่อน มนุษย์ใช้สำริดทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้และอาวุธสำริดเป็นโลหะผสมระหว่างทองแดงกับโลหะอื่นๆ เช่นตะกั่วดีบุกมีการหลอมโลหะผลิตเครื่องมือเครื่องใช้ทำให้การถางป่าตัดไม้ขุดหรือพรวนดิน เพื่อการเพาะปลูกรวดเร็วขึ้น ยุคเหล็กช่วงเวลา สองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อน ยุคนี้มนุษย์เริ่มใช้เหล็กในการทำเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ในการดำรงชีวิต โดยมนุษย์กลุ่มแรกที่มีการใช้เหล็กคือมนุษย์ทางตะวันออกกลางเป็นการนำเอาของที่มีความแข็งและคงทนมาเป็นเครื่องมือเครื่องใช้เป็นการพัฒนาการทางเทคโนโลยีที่ต่อเนื่องจากยุคสำริด สมัยประวัติศาสตร์ แบ่งเป็น หนึ่ง สมัยโบราณช่วงเวลา สามพันห้าร้อย ปีถึงคศสี่ร้อยเจ็ดสิบหก สอง สมัยกลางช่วงเวลาคศห้าร้อยถึงคศหนึ่งพันห้าร้อย สาม สมัยใหม่ช่วงเวลาคศหนึ่งพันห้าร้อยถึง ปัจจุบัน สมัยโบราณช่วงเวลา สามพันห้าร้อย ปี คศสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เป็นช่วงเวลาที่มนุษย์รู้จักการตั้งถิ่นฐานถาวร สร้างอารยธรรม วัฒนธรรมอักษรต่างๆขึ้นมา ซึ่งในแต่ละประเทศสมัยโบราณจะมาถึงเร็วหรือช้า จะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับว่าช่วงเวลาที่ประเทศนั้นอยู่ในช่วงสร้างและประดิษฐ์อารยธรรม ที่จะเป็นหลักฐานยืนยันได้ว่าอารยธรรมของประเทศนั้นเริ่มต้นขึ้นแล้ว ช่วงเวลาของประเทศนั้นก็จะจัดอยู่ในช่วงสมัยโบราณ สมัยกลางช่วงเวลาคศห้าร้อยถึงคศหนึ่งพันห้าร้อยเริ่มต้นภาย หลังจากที่อาณาจักรโรมันล่มสลายยุโรปแตกออกเป็นอาณาจักรเล็ก อาณาจักรน้อย อารยธรรมสมัยกลางอยู่ภายใต้อิทธิพลของคริสตศาสนา ศาสนาคริสต์มีบทบาทมีอำนาจมากขึ้น เรื่อยๆในยุโรป และเป็นสมัยที่ยุโรปมีความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างมาก ด้านขนบธรรมเนียมประเพณีและทำให้เกิดสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ สมัยใหม่ช่วงเวลาคศหนึ่งพันห้าร้อยถึง ปัจจุบัน เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากทุกสิ่ง เกิดการพัฒนาอย่างรวดเร็ว เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมเป็นยุคของวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี แบบทดสอบท้ายบทเรียน ให้นักศึกษาสแกน คิว อาร์ Code เพื่อทำแบบทดสอบ ภูมิศาสตร์กายภาพเรื่องวิธีใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ มีอะไรบ้าง หนึ่ง แผนที่ สอง ลูกโลก สาม เข็มทิศ สี่ ภาพถ่ายทางอากาศและดาวเทียม แผนที่หมายถึงเครื่องมือแสดงลักษณะทางกายภาพ และที่ตั้งของสิ่งต่างๆ เป็นภาพย่อส่วนแสดงลักษณะของพื้นผิวโลก ได้แก่ลักษณะภูมิประเทศ ภูมิอากาศทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งต่างๆ ที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่นเส้นทางคมนาคมสถานที่ท้องนาท้องไร่มาย่อส่วนให้เล็กลงแล้วนำมาเขียนลงกระดาษแผ่นราบ แผนที่มีเจ็ดชนิดได้แก่ หนึ่ง แผนที่ภูมิประเทศ สอง แผนที่รัฐกิจ สาม แผนที่เฉพาะเรื่อง สี่ แผนที่อุทกศาสตร์ หรือแผนที่เดินเรือ ห้า แผนที่ลมฟ้าอากาศ หรือแผนที่พยากรณ์อากาศ หก แผนที่เศรษฐกิจ เจ็ด แผนที่ประวัติศาสตร์ องค์ประกอบของแผนที่มีอะไรบ้าง หนึ่ง ชื่อแผนที่ สอง ขอบระหว่าง สาม ทิศทาง สี่ สัญลักษณ์ ห้า มาตราส่วน หก เส้นโครงแผนที่ เจ็ด พิกัดทางภูมิศาสตร์ ลูกโลกคืออะไรเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่ใช้สำหรับศึกษาจำลองลักษณะของโลกทำหน้าที่คล้ายกับแผนที่แต่ลูกโลกจะเป็นการย่อขนาดของโลก จึงทำให้สามารถแสดงภาพรวมของสภาพภูมิประเทศขนาดประเทศและ สามารถแสดงลักษณะทางกายภาพได้เหมือนจริงมากกว่าแผนที่ เข็มทิศหมายถึงเครื่องมือทางภูมิศาสตร์สำหรับใช้หาทิศทางมีเข็มแม่เหล็กที่เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระในแนวนอนแบ่งเป็นทิศเหนือทิศใต้ตามแรงดึงดูดของแม่เหล็กโลกและที่หน้าปัดมีสัญลักษณ์สำหรับหาทิศทางเข็มทิศจึงมีปลายด้านหนึ่งชี้ไปทางทิศเหนือเสมอคืออักษร N หรือนอหนู ภาพถ่ายทางอากาศและดาวเทียมหมายถึงภาพที่ถูกถ่ายจากอุปกรณ์ที่อยู่ในอากาศโดยอากาศยานไร้คนขับเช่นโดรนและอาจถูกถ่ายจากเครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์ก็ได้ภาพถ่ายทางอากาศเป็นหนึ่งในรูปแบบของการสำรวจระยะไกลหรือการเก็บข้อมูลรูปร่างลักษณะของสถานที่จากระยะไกลซึ่งเป็นไปตามการสำรวจทางธรณีวิทยา แบบทดสอบท้ายบทเรียน วิชาสังคมศึกษาสคสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ให้นักศึกษาสแกน คิว อาร์ Code เพื่อทำแบบทดสอบ เรื่องปัญหาการทำลาย ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปัญหาสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติ ห้าลำดับแรกมีดังนี้ ลำดับที่หนึ่งการสูญเสียทรัพยากรป่าไม้ ลำดับที่สองอุทกภัยและภัยแล้ง ลำดับที่สามความเสื่อมโทรมของทรัพยากรดินและการใช้ที่ดิน ลำดับที่สี่มลพิษจากขยะ ลำดับที่ห้ามลพิษทางอากาศ ความสำคัญของสิ่งแวดล้อมคือเอื้อประโยชน์ให้สิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์อยู่ร่วมกัน อย่างมีความสุขมีการพึ่งพากันอย่างสมดุลมนุษย์ดำรงชีพอยู่ได้ด้วยอาศัยปัจจัยพื้นฐานจากสิ่งแวดล้อม ซึ่งประกอบด้วยอาหารอากาศน้ำที่อยู่อาศัยและยารักษาโรคสิ่งแวดล้อมเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของสิ่งสิ่งมีชีวิตทุกชนิดแต่ทำไมสิ่งแวดล้อมจึงถูกทำลายและเกิดปัญหามากมายทั่วทุกมุมโลกเมื่อทำการศึกษาพบว่ามนุษย์เป็นผู้ทำลายสิ่งแวดล้อมมากที่สุดสาเหตุที่มนุษย์ทำลายสิ่งแวดล้อมเกิดจากความเห็นแก่ตัวของมนุษย์เอง ป่าไม้เป็นศูนย์รวมของสรรพชีวิตเป็นที่ก่อกำเนิดสายน้ำชีวิตพืชและสัตว์หลากหลายชนิดอีก ทั้งเป็นที่พึ่งพิงและให้ประโยชน์แก่มนุษย์มาแต่โบราณกาลเพราะป่าไม้ช่วยรักษาสมดุลของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมควบคุมสภาพดินฟ้าอากาศกำบังลมพายุป้องกันบรรเทาอุทกภัยป้องกันการพังทลายของหน้าดินเป็นเสมือนเขื่อนธรรมชาติที่ป้องกันการตื้นเขินของแม่น้ำลำคลอง ป่าดงดิบมีอยู่ทั่วในทุกภาคของประเทศ แต่ที่มีมากที่สุดได้แก่ภาคใต้และภาคตะวันออกในบริเวณที่มีฝนตกมาก และมีความชื้นมาก ในท้องที่ภาคอื่นป่าดงดิบ มักกระจายอยู่บริเวณที่มีความชุ่มชื้นมากๆ เช่นตามหุบเขาริมแม่น้ำลำธารห้วยแหล่งน้ำ และบนภูเขา ซึ่งสามารถแยกออกเป็นป่าดงดิบชนิดต่างๆ คือ ป่าดิบชื้น ป่าดิบแล้ง ป่าดิบเขา ป่าดิบชื้นเป็นป่ารกทึบมองดูเขียวชอุ่มตลอดปีมีพันไม้หลายร้อยชนิดขึ้น เบียดเสียดกันอยู่มักจะพบกระจัดกระจายตั้งแต่ความสูง หกร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเลไม้ที่สำคัญ ก็คือไม้ตระกูลยางต่างๆ เช่นยางในยางเสียนส่วนไม้ชั้นรองคือพวกไม้ก่อเช่นกอน้ำกอเดือย ป่าดิบแล้งเป็นป่าที่อยู่ในพื้นที่ค่อนข้างราบมีความชุ่มชื้นน้อยเช่นในแถบภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมักอยู่สูง จากระดับน้ำทะเลประมาณ สามร้อยถึงหกร้อย เมตร ไม้ที่สำคัญได้แก่มะค่าโมงยางนาพยอมตะเคียนแดงกระเบากลักและตาเสือ ป่าดิบเขาป่าชนิดนี้เกิดขึ้นในพื้นที่สูงสูงหรือบนภูเขาตั้ง หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย เมตร ขึ้นไปจากระดับน้ำทะเลพันไม้ได้แก่พวกไม้ขุนและสน สามพัน ปี นอกจากนี้ยังมีไม้ตระกูลก่อขึ้นอยู่พวกไม้ชั้นที่สองรองลงมาได้แก่สะเดาช้างและขมิ้นชัน ป่าชายเลนบางทีเรียกว่าป่าเลนน้ำเค็ม หรือป่าเลนมีต้นไม้ขึ้นหนาแน่นแต่ละชนิดมีรากค้ำยันและรากหายใจป่าชนิดนี้ปรากฏอยู่ตามที่ดิน ริมทะเลหรือบริเวณปากน้ำแม่น้ำใหญ่ๆ ซึ่งมีน้ำเค็มท่วมถึงในพื้นที่ภาคใต้มีอยู่ตามชายฝั่งทะเล พันไม้ที่ขึ้นอยู่ตามป่าชายเลนส่วนมากเป็นพันไม้ขนาดเล็กใช้ประโยชน์สำหรับการเผาถ่านและทำฟืนไม้ชนิดที่สำคัญคือกงกลางถูกขาวถูกขำโปรงตะบูนแสมทะเล ป่าเบญจพรรณป่าผลัดใบผสมหรือป่าเบญจพรรณมีลักษณะเป็นป่าโปร่ง และยังมีไม้ไผ่ชนิดต่างๆขึ้นอยู่กระจัดกระจายทั่วไปพื้นที่ดินมักเป็นดินร่วนปนทรายพันไม้ชนิดสำคัญได้แก่สักประดู่แดงมะค่าโมงตะแบกเสลาอ้อยช้างล้านยมหอมยมหินมะเกลือเกล็ดดำเกล็ดแดงและอื่นๆนอกจากนี้มีไม้ไผ่ที่สำคัญเช่นไผ่ป่า ไผ่บง ไผ่สร้างไผ่รวกไผ่ไร่ ปัญหาเกี่ยวกับทรัพยากรน้ำ จากพฤติกรรมการบริโภคทรัพยากรธรรมชาติของมนุษย์ ซึ่งมีผลกระทบต่อสภาวะแวดล้อมในโลก โดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวกับทรัพยากรน้ำ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์ เพราะน้ำได้ถูกใช้ในการบริโภคและผลิตเครื่องอุปโภคต่างๆ ปัจจุบันปัญหาทรัพยากรน้ำมีปัญหาด้านปริมาณน้ำความสะอาดของน้ำปัญหาน้ำท่วม ปัญหาทางด้านปริมาณการขาดแคลนน้ำหรือภัยแล้งสาเหตุที่สำคัญได้แก่ ป่าไม้ถูกทำลายโดยเฉพาะป่าต้นน้ำลำธาร ลักษณะพื้นที่ไม่เหมาะสมเช่นไม่มีแหล่งน้ำดินไม่ดูดจับน้ำ ขาดการวางแผนการใช้และอนุรักษ์น้ำที่เหมาะสม ฝนตกน้อยและฝนทิ้งช่วงเป็นเวลานาน การเกิดน้ำท่วมอาจเกิดจากสาเหตุหนึ่งหรือหลายสาเหตุร่วมกันดังต่อไปนี้ ฝนตกหนักติดต่อกันนานๆ ป่าไม้ถูกทำลายมากทำให้ไม่มีสิ่งใดจะช่วยดูดซับน้ำไว้ ภูมิประเทศเป็นที่ลุ่มและการระบายน้ำไม่ดี น้ำทะเลหนุนสูงกว่าปกติทำให้น้ำจากแผ่นดินระบายลงสู่ทะเลไม่ได้ แหล่งเก็บกักน้ำตื้นเขินหรือได้รับความเสียหายจึงเก็บน้ำได้น้อยลง เกิดมลพิษทางน้ำและระบบนิเวศถูกทำลายโดยส่วนใหญ่แล้วน้ำจะเกิดการเน่าเสียเพราะการเจือปนของอินทรีย์สารสารพิษตะกอนสิ่งปฏิกูลและน้ำมันเชื้อเพลิงลงสู่แหล่งน้ำซึ่งมีผลให้พืชและสัตว์น้ำเป็นอันตรายเช่นการที่ปะการัง ตัวอ่อนของสัตว์น้ำและปลาที่เลี้ยงตามชายฝั่งบริเวณเกาะภูเก็ตตาย หรือเจริญเติบโตผิดปกติเพราะถูกตะกอนจากการทำเหมืองแร่ไปอุดตันช่องเหงือกทำให้ได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอ ปัญหาการใช้ที่ดินไม่เหมาะสม และไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ได้แก่ หนึ่ง การใช้ที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมอย่างไม่ถูกหลักวิชาการ สอง ขาดการบำรุงรักษาดิน สาม การปล่อยให้ผิวดินปราศจากพืชปกคลุมทำให้สูญเสียความชุ่มชื้นในดิน สี่ การเพาะปลูกที่ทำให้ดินเสีย การใช้ปุ๋ยเคมีและยากำจัดศัตรูพืชเพื่อเร่งผลิตผลทำให้ดินเสื่อมคุณภาพและสารพิษตกค้างอยู่ในดิน การบุกรุกเข้าใช้ประโยชน์ที่ดินในของเป้าหมายบนพื้นที่ที่มีความลาดชันสูง ปัญหาการขยายตัวของเมืองที่รุกล้ำเข้าไปในพื้นที่เกษตรกรรมและการนำมาใช้เป็นที่อยู่อาศัยที่ตั้งโรงงานอุตสาหกรรม การเก็บที่ดินไว้เพื่อการเก็งกำไรโดยมิได้มีการนำมาใช้ประโยชน์ สาเหตุของการสูญพันธุ์หรือลดจำนวนลงของสัตว์ป่ามีดังนี้ การทำลายที่อยู่อาศัยการขยายพื้นที่เพาะปลูกพื้นที่อยู่อยู่อาศัยเพื่อการดำรงชีพ ของมนุษย์ได้ทำลายที่อยู่อาศัยและที่ดำรงชีพของสัตว์สัตว์ป่าไปอย่างไม่รู้ตัว สภาพธรรมชาติการลดลงหรือสูญพันธุ์ไปตามธรรมชาติของสัตว์ป่าเนื่องจาก การปรับตัวของสัตว์ป่าให้เข้ากับการดำรงชีวิต ในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาสัตว์ป่าชนิดที่ปรับตัวได้ก็จะมีชีวิตรอดหากปรับตัวไม่ได้จะล้มตายไปทำให้มีจำนวนลดลงและสูญพันธุ์ในที่สุด สาเหตุของการสูญพันธุ์หรือลดจำนวนลงของสัตว์ป่ามีดังนี้ การล่าโดยตรงโดยสัตว์ป่าด้วยกันเองสัตว์ป่าจะไม่ลดลงหรือสูญพันธุ์อย่างรวดเร็ว เช่นเสือโคร่งเสือดาวหมาในหมาจิ้งจอกกลากกวางและเก้ง ซึ่งสัตว์ที่ถูกล่าสองชนิดนี้อาจจะตายลงไปบ้างแต่จะไม่หมดไปเสียทีเดียวเพราะในธรรมชาติแล้วจะเกิดความสมดุลอยู่เสมอระหว่างผู้ล่าและผู้ถูกล่าแต่ถ้าถูกล่าโดยมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นการล่าเพื่อเป็นอาหารเพื่อการกีฬาหรือเพื่ออาชีพสัตว์ป่าจะลดลงจำนวนมาก เนื่องจากสารพิษเมื่อเกษตรกรใช้สารเคมีในการเพาะปลูกเช่นยาปราบศัตรูพืชจะทำให้เกิดสารพิษตกค้างในสิ่งแวดล้อมสารเคมีที่ใช้ในกิจกรรมต่างๆเหล่านี้มีหลายชนิดที่มีพิษตกค้างซึ่งสัตว์ป่าจะได้รับพิษตามห่วงโซ่อาหารทำให้สารพิษไปสะสมในสัตว์ป่ามากขึ้น หากสารพิษมีจำนวนมากพอสัตว์ป่าอาจจะตายลงได้หรือมีผลต่อลูกหลานเช่นร่างกายไม่สมบูรณ์ไม่สมประกอบประสิทธิภาพการให้กำเนิดหลานเหลนต่อไปมีจำกัดขึ้น ในที่สุดจะมีปริมาณลดลงและสูญพันธุ์ไป มลพิษทางอากาศ มลพิษทางอากาศเป็นปัญหาสำคัญปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นในเขตเมืองโดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร เนื่องจากมลพิษทางอากาศก่อให้เกิดผลกระทบด้านสุขภาพอนามัยไม่ว่าจะเป็นด้านกลิ่นความรำคาญตลอดจนผลกระทบต่อสุขภาพที่เกี่ยวกับระบบการหายใจหัวใจและปอด ดังนั้นการติดตามเฝ้าระวังปริมาณมลพิษในบรรยากาศจึงเป็นภารกิจหนึ่งมีมีความสำคัญกรมควบคุมมลพิษเป็นหน่วยงานที่ทำการตรวจวัดคุณภาพอากาศมาอย่างต่อเนื่อง โดยทำการตรวจวัดมลพิษทางอากาศที่สำคัญได้แก่ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สอง ห้า ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์สารตะกั่ว ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ไนโตรเจนไดออกไซด์และก๊าซโอโซน แบบทดสอบท้ายบทเรียน ให้นักศึกษาสแกน คิว อาร์ Code เพื่อทำแบบทดสอบและเก็บคะแนน ขอขอบคุณ แล้วพบกันใหม่ในบทถัดไป ที่แอปพลิเคชันห้องเรียนอัจฉริยะซีซอหรือ YouTube สกรระดับอำเภอบ้านลาด Channel